สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับของสวนเรานะครับก็ หลังจากที่หลายๆคลิปนะครับเราพาทุกท่านไปเยี่ยมชม หรือไปเที่ยวชมเนี่ยสวนเกษตรของน้องๆและก็เพื่อนๆมาบ้างแล้วนะวันนี้ก็จะ พามาดูบรรยากาศยามเย็นของสวนเรานะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ เราไม่ได้พามาดูสวนนะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวหลังสวนหน้านะครับหลังสวนที่ว่านี้นะครับ ไม่ใช่อำเภอหลังสวนชุมพร นะครับแต่เป็นหลังสวนของเราเองนะครับเดี๋ยวไปดูซิว่าหลังสวนเราเนี่ยมันมีอะไรนะครับถึงได้อยากพาทุกท่านมาชมนะครับผมไปกันเลยครับผม นะครับก่อนจะถึงหลังสวนนะครับก็จะต้องผ่าน นะครับ ตรงนี้นะครับมันเป็น สองฝั่งข้างทาง นะครับที่เรา ปรับเปลี่ยนนะครับจากคันนานะครับจากคันนา นะครับ เปล่าๆนะครับก็จะมาปลูกชะอมเอ่ยกล้วยเอ่ยมะละกอเอ่ยมะพร้าว บ้านเอ่ยนะครับก็จะ สองฝั่งเลยนะครับมีทั้งที่เริ่มปลูกแล้วก็ ที่ปลูกไว้นานแล้วนะครับก็ประมาณนานแล้วไม่ใช่ว่านานมากนะก็ประมาณปีที่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างต้นเล็กๆพวกนี้ นะครับก็จะประมาณเมื่อ ตอนพฤษภานะครับ แม้จะเห็นว่า สวนของเราเนี่ยจะมีหญ้าเยอะมากนะเพราะว่าเราไว้เป็นอาหารให้ควายเรานะครับ นะครับเกือบถึงแล้วนะครับนี่ครับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ ของสวนเรานะครับเห็นไหมครับ นะครับเพื่อนครับนี่ครับ ปีนี้แรงมากนะครับปีนี้แรงมากนะครับก็ วันนี้จะพามาดู ความเปลี่ยนแปลงของสวนนะครับเพราะปกติเนี่ย มีอะไรเราจะมักจะโชว์อยู่ด้านหน้านะครับแต่ว่าด้านหลังไม่ค่อยโชว์นะครับเห็นไหมฮะ เห็นศาลาแล้วนะครับและมีเสาไฟสูงๆโอ้เรียงรายเป็นตับเลยนะครับ นะ จากปกตินะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นท้องทุ่งนาเป็นส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับเห็นไหมครับ ไกลๆนู่นสะพานลอย แล้วก็มีเสาไฟสูงมากเลยเรียงกันมานะครับ หลายต้นเลยทีเดียวนะครับ ผมไม่นับหรอกครับเมื่อย <laughs> นะครับสิ่งที่อยากจะพามาดูวันนี้นะครับนี่ครับ จากท้องทุ่งนานะครับก็จะปรับเปลี่ยนเป็น นะครับ นี่เลยครับ ในความโชคดีนะครับก็คือเรามีเลี่ยงเมือง นะครับมีเลี่ยงเมืองตัดผ่าน ที่นาเราพอดิบพอดีเลยนะครับสองฝั่งก็เป็น4เลน นะครับจุดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ อันนี้ช่วงเย็นๆแล้วรถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับนะฮะเห็นไกลๆไหมฮะนั่นคือรถทำถนนนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่า มันมีสักกี่คันดีนะครับแล้วก็ทำถึงไหนแล้วนะครับนะ นี่ครับคือที่สวนเรานะครับโอ้เต็มๆเลยแสงแดดนะครับ นี่ที่สวนเรานะครับช่วงนี้ก็จะมีแค่นี้ฮะที่ให้เพื่อนๆชมก็คือ จะเป็นหญ้าและก็มี นาข้าวนะครับแล้วก็มี ต้นไม้ใบหญ้าที่เราปลูกไว้นะครับ ยังไม่ได้ ตกแต่งอะไรเป็นพิเศษเนื่องจากว่าเราต้องไว้ให้ควายกินก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ฝั่งเลี่ยงเมืองขามานะครับขามาตรงนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดใช้บริการไปแล้วนะครับก็ประมาณเมื่อต้นปีนะครับเมื่อต้นปีนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเห็นทางโน้นเป็นสีทองนะครับหรือสีดินตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น ทางที่เริ่มทำนะจะเห็นว่ารถจอดเยอะมากเลยนะครับรถช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมี วิ่งไปวิ่งมา น้อยหน่อยนะแต่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยเยอะมากนะครับหนวกหูเลยนะครับ ในความโชคดีก็คือเรามีถนนเลี่ยงเมืองตัดผ่านหลังสวนนะครับแต่ว่าในความ โชคดีก็มีเรื่องร้ายด้วยคือเราโดน ถนน กินพื้นที่เราไป1ไร่กว่าๆนะครับทำให้พื้นที่เราเนี่ยเหลือแค่2ไร่2ไร่ครึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยรถมาเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็สิ่งที่ดีใจก็คือความเจริญมาถึงเราแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เสียใจคือว่า มันก็จะมีมลภาวะทางเสียงเนี่ย เยอะมากขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับมันในส่วนของความเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ครับเนี่ย นะครับเป็น ทางที่ กำลังจะสร้างเสร็จแล้วนะครับมีสะพานลอยที่สร้างเสร็จแล้วเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับรถวิ่งเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ อันนี้บ้านผมเรียกรถเกรดรถเกรด <laughs> นะครับเด็กๆชอบมากเลยเด็กเนี่ยนะครับตอนสมัยเด็กนี่โอ้ชอบวิ่งตามเพราะว่านานๆจะมีรถยนต์วิ่งผ่านมาเนี่ยวิ่งตามดมกลิ่นล้อหอมมากเลยช่วงนั้นนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ไหวแล้วฮะไม่ใช่แล้วมันเป็นมลพิษชัดๆเลย นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนะช่วงนี้ก็จะเป็นการ พักรถนะครับหลังเลิกงาน นะครับ นะครับฉะนั้นเลี่ยงเมืองตรงนี้เป็นเลี่ยงเมืองสายตะวันตกนะครับ เป็นเส้นมาจาก แยกคอโคนะครับเพื่อที่จะเลี่ยงเมืองผ่านทาง ไปทางจอมพระนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านเมืองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถรางมันเยอะขึ้นเนาะ มันก็จึงไม่ต้องสร้างเส้นทางที่เพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ นะ โอ้รถหลายสิบคันเลยนะครับช่วงนี้ก็ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับมีคนมาดูด้วยนะเยอะเลยนะครับ นะครับบรรยากาศยามเย็นของสวนเราก็จะประมาณนี้นะทุกวันนะครับก็คาดว่าปีนี้ทั้งปีเลยนะครับ ปีนี้ทั้งปีเลยที่เราเนี่ยจะได้เห็นบรรยากาศนี้ ตลอดทั้งปีนะครับจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับหลังจากนั้นบรรยากาศนี้มันจะหายไปมันจะทดแทนด้วย เสียงที่ดังอึกทึกครึกโครมรวมทั้งรถที่วิ่งผ่านเยอะกว่านี้ นะครับนะครับนี่คือบรรยากาศยามเย็นของสวนเรา นะครับมันมีความเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นนะครับ นะครับวันนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับวันนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ